สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องศาสนาและงานประเพณีของจังหวัดเรากันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่า ศาสนาในจังหวัดเพชรบุรีนั้น มีศาสนาอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ในจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาพุทธนั่นเองค่ะ ซึ่งสสถานที่สำคัญประกอบกิจกรรมทางศาสนานะคะ ของคนที่นับถือศาสนาพุทธนั้นก็คือวัดนั่นเองค่ะ ซึ่งวัดนะคะก็จะประกอบศาสนาพิธีต่างๆ เช่น การทำบุญตักบาตร การฟังเทศน์ฟังธรรม หรือการเวียนเทียนเป็นต้นค่ะ ค่ะ เด็กๆ คะ แล้วคนในจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ไม่ใช่ว่าจะนับถือศาสนาพุทธอย่างเดียวนะคะ คนเพชรบุรีนะคะก็ยังมีคนนับถือศาสนาอื่นอีกนะคะ เช่น ศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลามค่ะ เด็กๆรู้จักกันไหมคะ อ่า เรามารู้จักศาสนาคริสต์กันเลยนะคะ ศาสนาคริสต์นะคะก็จะมีโบสถ์แบบนี้นะคะ เด็กๆเคยเห็นกันไหมคะ อ่าซึ่งเป็นศาสนสถานที่ใช้ประกอบพิธีกรรมต่างๆ นั่นเองค่ะ เช่น การนมัสการพระเจ้าหรือพระเยซูค่ะ ส่วนศาสนาอิสลามนะคะ ก็จะมีสถานที่ปฏิบัติพิธีกรรมทางศาสนานะคะ ที่เรียกว่ามัสยิดนะคะ หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสุเหร่านั่นเองค่ะ เด็กๆเคยเห็นหรือเคยได้ยินกันบ้างไหมคะ อ่า นี่แหละค่ะ คือศาสนาต่างๆ ในจังหวัดเพชรบุรีของเราค่ะ ค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ศาสนาของจังหวัดเพชรบุรีไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า ประเพณีของจังหวัดเพชรบุรีนั้นมีอะไรบ้างคะ อ่าประเพณีของจังหวัดเรานะคะ ก็จะมีหลายประเพณีเลย ไม่ว่าจะเป็นวัวเทียมเกวียน วัวลาน ละครชาตรีและอื่นๆอีกมากมายเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ว่าแต่ละประเพณีเป็นอย่างไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ประเพณีนะคะก็คือเป็นกิจกรรมที่มีการปฏิบัติ สืบเนื่องกันมายาวนาน ทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบัน เป็นเอกลักษณ์และมีความสำคัญต่อสังคมค่ะ ประเพณีในจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ งานพระนครคีรีเมืองเพชร หรืองานเขาวังที่เรารู้จักกันเองค่ะ เด็กๆคุ้นๆกันบ้างไหมคะ มีใครเคยไปกันบ้างไหมเอ่ย อ่า ครูพลอยเชื่อว่าต้องมีคนเคยไปแน่ๆเลย งานพระนครคีรีนะคะ เป็นงานประจำปีเพื่อรำลึกถึงความสำคัญของประวัติศาสตร์เมืองเพชรนั่นเองค่ะ สองนะคะ ประเพณีวัวลาน เด็กๆเคยเห็นกันไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ประเพณีวัวลานนะคะ ก็เป็นการละเล่นของชาวจังหวัดเพชรบุรีอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ สามนะคะ วัวเทียมเกวียน เด็กๆรู้จักไหมคะ ค่ะ เพชรบุรีนะคะ ได้จัดให้มีการประกวดวัวเทียมเกวียนนะคะ ให้จัดขึ้นในทุกๆปี เพื่ออนุรักษ์การละเล่นพื้นบ้านและสืบทอดประเพณีนี้ต่อไปค่ะ สี่นะคะ เป็นละครชาตรี เป็นละครรำที่เก่าแก่ที่สุดเลยนะคะ ซึ่งได้รับวัฒนธรรมจากละครของอินเดีย เข้าสู่เมืองเพชรบุรีนั่นเองค่ะ ซึ่งละครชาตรีนั้นนะคะ เป็นละครที่รวมศิลปะการร้องและการรำเข้าด้วยกันค่ะ และได้แพร่หลายมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ห้านะคะ ประเพณีไทยทรงดำ เป็นประเพณีที่ชาวไทยทรงดำนะคะ จะจัดงานประเพณีขึ้นมาในช่วงเดือนเมษาค่ะ ในเขตพื้นที่ต่างๆที่มีพี่น้องไทยทรงดำนั้น พักอาศัยอยู่นั่นเองค่ะ โดยเป็นกิจกรรมที่สร้างสายสัมพันธ์ระหว่างชาวไทยทรงดำหรือโซ่ง ในพื้นที่และนอกพื้นที่ให้มาพบปะสังสรรค์ร่วม รับประทานอาหารและฟ้อนรำกัน ซึ่งประเพณีนี้นะคะ เป็นประเพณีที่สืบทอดต่อกันมายาวนานค่ะ หกนะคะ การแข่งเรือยาว เด็กๆเคยเห็นกันไหมคะ อ่า การแข่งเรือยาวนะคะ นิยมเล่นกันตามวัดต่างๆ ซึ่งการแข่งเรือยาวนั้นจะเป็นวันเดียวกับวันทอดกฐินนั่นเองค่ะ การแข่งเรือยาวนะคะ จะแบ่งจากแข่งประมาณเที่ยงนะคะ จะแข่งเป็นคู่ๆเรื่อยๆไปค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ การเห่เรือบกนะคะ เป็นการละเล่นพื้นบ้านชนิดหนึ่งนะคะ ที่เป็นมรดกจากวัฒนธรรมที่ชาวบ้านนะคะ ได้สะสมสืบทอดกันมาเป็นเวลานานค่ะ ซึ่งการแห่เรือเป็นจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็ได้นะคะ จะเล่นในโอกาสต่างๆ เช่น งานพระนครคีรี งานวัดเป็นต้นค่ะ
ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้างคะ อ่าใช่แล้วค่ะ เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องศาสนาและประเพณีของจังหวัดเราใช่ไหมคะอ่าเด็กๆอย่าลืมอนุรักษ์และรักษาวัฒนธรรมประเพณีของจังหวัดเรานะคะ เพื่อสืบทอดให้ประเพณีนั้นอยู่ยืนยาวตลอดไปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูพลอยก็ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย